มาแล้วมาแล้วจ้าข้าวเหนียวส้มตำปลาร้า โอ้ย นี่ มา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 ทานด้วยกัน วันนี้ใส่มะเขือมะเขือขื่น ไม่มีถั่วหรอกเพื่อนๆ เพราะว่ามันโอ้โหอากาศ หนาวอะไรมันก็ เน่าหมดผักซื้อมา ตู่อยากให้หน้าหนาวมันไปได้นั่นไปสักทีเหอะ เบื่อแล้ว ยังเหลืออีกสองเดือนหนาวอ่ะ มา ส้มตำปลาร้า วันนี้น้ำปลาร้านัวๆข้าวเหนียว ส้มตำปลาร้าข้าวเหนียวจ้านี่ กำลังร้อนเลยเนี่ย นะ เพื่อนๆชอบข้าวเหนียวนะพี่ตู่วันนี้ก็จัดข้าวเหนียว เนี่ยผักเอ่อผักก็มีอยู่แค่นี้นะเนี่ย ส้มตำ กะหล่ำ แตงกวาอ่อน เนี่ยมะเขือ มะเขือแอฟริกาเนี่ยมะเขือขื่น เป็นแว่นแบบนี้เนี่ย โอ้โหอร่อยตู่ชิมแล้วเพื่อนๆเอ้ย กรอบคืน อร่อย แต่กินไปทั้งลูกกัดมันไม่ไหวหรอกต้องเอามาแช่น้ำก่อนแล้วก็ ทานเป็นแว่นๆไปน่ะ นี่ เครื่องในไก่ ไม่มีไม่มีไฟปิ้งหรอกแต่ใช้อบเอาเนี่ย เครื่องในเห็นไหม นี่ เป็นไงน่าทานไหม นี่กับส้มตำกับข้าวเหนียว จัดเต็มเลยนะวันนี้มา พรุ่งนี้ก็วันจันทร์อีกแล้วทำงานกันอีกแล้วเนาะ โอ้พี่ตู่ก็ เดี๋ยวพี่ตู่ชิมก่อน นี่ อบเอา ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม อร่อย อร่อยจริงๆ เป็นไง เข้าปากก่อนนะ อือหือ มะละกอก็อร่อย เพราะว่ามันเหลืองแล้วไง ทานกับข้าวเหนียว แซ่บ อือหืออืม เป็นไง อืม เพื่อนๆหิวไหม มา อืม ข้างใน ขืนไก่ อือหือ แซ่บ แค่นี้แหละจ้ะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็พอแล้วเนาะผัก เต็มที่แล้ว โอเคจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ ทำคลิปให้เพื่อนๆ ดูวันนี้จัดข้าวเหนียว นะจ๊ะ มาทานส้มตำปลาร้าข้าวเหนียวด้วยกันจ้า บายบาย โอ้ย เดี๋ยวหก